Audio Jungle.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกันอีกเช่นเคยทุกๆเช้าวันอาทิตย์นะครับ กับรายการหน้าร้าวนิวส์นะครับผม
อืม หน้าร้าวนิวส์
รายการที่จะนำความรู้ต่างๆ มาให้คุณผู้ชมได้รับฟังกันนะครับ ผมนายกิจศักดิ์เลิศวรีรัตน์ครับผม
และผมนายจิตติวัฒน์สนิทรับหน้าที่เป็นผู้ประกาศข่าวครับ
คุณผู้ชมครับ เมื่อวันก่อนเราได้บอกให้รู้กันไปถึงการใช้ปุ๋ยเคมี ปุ๋ยไนโตรเจนใช้แต่พอดี มีประโยชน์ มีน้อยต้นไม้เหี่ยวเฉา แต่ถ้ามีมากไปต้นไม้จะบ้าใบ บวมฉุและเป็นโรคง่ายนะครับผม ในวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับปุ๋ยเคมีธาตุอาหารหลักอีกตัวหนึ่ง นั่นก็คือปุ๋ยฟอสฟอรัสนั่นเองนะครับผม ก็คือหรือก็คือปุ๋ยตัวกลางนั่นเองนะครับ ปุ๋ย พี มีมากหรือน้อยจะเกิดอะไรครับคุณจิตติวัฒน์
ครับ reference จากศาสตราจารย์เกียรติคุณดรอำนาจสุวรรณฤทธิ์คณะเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับได้อธิบายถึงปุ๋ยตัวนี้ว่ามีความสำคัญต่อรากของพืชช่วยให้รากแข็งแรงแผ่กระจายได้ดีช่วยสังเคราะห์แสงสร้างแป้งและน้ำตาลช่วยเสริมสร้างส่วนดอกการผสมเกสรการติดเมล็ดแตกกอช่วยให้พืชดูดใช้ไนโตรเจนและธาตุอาหารอื่นๆได้ดีครับถ้าขาดพืชมันก็จะแขะแก่นใบและต้นมีสีเข้มบางครั้งมีสีม่วงหรือสีแดงซึ่งพืชจะแก่ช้ากว่าปกติผลิตดอกออกผลช้าแต่กอก็น้อยติดเมล็ดน้อยหรือไม่ติดเมล็ดนะครับซึ่งโดยธรรมชาติเนี่ยฟอสฟอรัสจะมีอยู่ในดินอยู่แล้วจะมีมากมีน้อยก็แล้วแต่พื้นที่แต่ส่วนใหญ่อยู่ในรูปของที่ละลายได้ยากพืชดูดเอาไปใช้ได้น้อยหรือไม่ได้เลยครับและปุ๋ยเคมีที่เราใช้ฟอสฟอรัสที่พืชดูดนำไปใช้ได้ทันทีตรงนี้แหละปัญหาคุณกฤษศักดิ์ครับ
ครับผมเนื่องจากธรรมชาติแร่ในธรรมชาติเนี่ยแร่ธาตุอาหาร เอ็น พี เค จะอยู่ในรูป สาม แบบคือ หนึ่ง แบบที่พืชนำไปใช้ได้โดยต้องมีตัวกระตุ้นนะครับ สอง คือแบบที่พืชนำไปใช้ได้แบบช้าๆ กับ สาม คือแบบที่พืชนำไปใช้ได้ทันทีนะครับ ซึ่งในแบบที่ใช้ได้ทันทีเนี่ยหากพืชมีมากไปนะครับ มันจะเปลี่ยนไปอีกรูปแบบก็คือ เมื่อเกินระดับความต้องการเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นรูปสะสมในดินได้นะครับผม ถ้าพืชถ้าดินมีฟอสฟอรัสมากอยู่แล้ว เราใส่ปุ๋ยตัว พี เยอะเข้าไปเยอะอีก พืชใช้ไม่หมด จะเพิ่มการสะสมในดิน แล้วรู้ไหมว่าปุ๋ยตัว พี เนี่ยหากสะสมมากแล้วจะไปทำให้เกิดปฏิกิริยารวมกับธาตุอาหารรองและธาตุอาหารหลัก ทำให้อยู่ในรูปที่พืชดูดไปใช้ไม่ได้นะครับ แทนที่จะได้กินอาหารเพิ่มกลับกลายเป็นว่าต้นไม้กลายเป็นขาดสารอาหารไปเลย ช่างน่าเศร้ายิ่งนัก
ครับผมเป็นเรื่องที่น่าเศร้า แต่ว่าใช่ว่าจะไร้หนทางเยียวยาซะทีเดียว ครับ ดรอำนาจได้แนะนำให้ปรับค่า พี เอช ให้ดินอยู่ในระดับ เจ็ด ซึ่งดินเป็นกรดแก่ โดยเติมปูนขาว และถ้าดินด่างให้เติมกำมะถันลงไป หรือใช้อีกวิธี เติมอินทรียวัตถุหรือปุ๋ยอินทรีย์ให้ช่วยย่อยสลาย เพราะระหว่างการย่อยสลายจะเกิดกรดที่ช่วยเปลี่ยนฟอสฟอรัสให้พืชนำมาใช้ได้ครับ
ไม่ได้นะครับคุณแจ็คคุณจะเข้าไปตอนนี้ไม่ได้นะครับ
ไม่ได้ครับคุณมาร์คมันต้องตอนนี้แล้วครับ
เฮ้ยคุณคุณเข้ามาในรายการนี้ไม่ได้ครับเนี่ย
ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น
เนี่ยคุณเห็นไหมกี่โมงกี่ยามแล้วมันแปดโมงห้านาทีแล้วรายการผมต้องเริ่มแล้วครับ
อ๋อ ทางผมต้องขอโทษด้วยจริงๆครับคุณแจ็คเดี๋ยวผมจะรีบจบรายการของผมโดยด่วนเลยครับ
ขอขอโทษขอโทษด้วยจริงๆครับผม ครับผมอ่าก็
ครับโฆษณาผมเยอะครับ
ขอขอโทษครับ
ขอขอโทษครับขอโทษครับ ก็ตอนนี้นะครับเหมือนจะมี staff มาบอกว่าพวกผมเนี่ยได้เลยเวลาทำการของ รายการอร่อยเลิศกับคุณพร้อมมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับสำหรับวันนี้พวกผมขอตัวลาไปก่อน พบแล้วพบกันใหม่ทุกๆวันอาทิตย์ในเวลา แปดโมงตรงช่อง สามสิบสาม กับรายการหน้า
หน้าร้าวนิวส์
ร้าว นิวส์ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Audio Jungle.